ได้ เจ้าไปไล่นอก บัดนี้ไล่ในบ้านสามเครื่อง เจ้าไล่นอก ในบ้านมีสามเครื่อง แล้วแต่เจ้าว่า บัดนี้ลักษณะนะครับเด้อ ให้ผู้ใดพ่นปีกายนี่ ผู้ใดพ่นปีกายครับ ผู้ใดพ่นปีกายนี่ เจ้าเพิ่นว่า เจ้าปิดเครื่องหัวเบิ่งดู เจ้า บ่ เจ้าปิดก่อน เปิดเครื่องก่อน
ทำความเข้าใจกับเครื่องก่อน ติดยังไง เปิดยังไง
บ่ได้ บ่เป็นเนาะ เบิ่งเจ้าเบิ่งข่อยเด้อบัดนี้ เบิ่งขั้นตอนแรกนะครับเนาะ เปิดไว้ แล้ว ปิดไว้ หมุนขึ้นหลังก็ปิดเครื่อง บาดนี้ปิดตัวนี้ก่อน ปิดวาล์วตัวนี้ก่อน ปิดเครื่อง บาดนี้เพราะว่าปิด ออกไปครับ ครับ ท่านนี้เนาะ เข้าใจเด้
เจอแล้วครับ
ผู้ใดสิออกทง เจ้าเนาะ เอาพ่วงเจ้ามาใส่น้ำมัน ข่อยเติมมันให้เจ้า พ่วงคนใดก็ได้
เติมมันให้
ผมเติมมันให้
เติมมันออกไปเลย
มันเจ้าออกไปทงไรที่ทงให้มันแล้ว แล้วก็เขามาหาหมู่ในบ้าน ในบ้านเขาสามเครื่อง ในบ้านสามเครื่องเขาจะเริ่มจากไสบัดเนาะ
สามเครื่องเลยไปใส่บัดเลย
เขาจะเริ่มจากไส
ใส่สามเครื่อง
สาม
เครื่องก็สิไปกลุ่มมันมีสามกลุ่ม หนึ่ง สอง สาม เอาเนี่ยครับ แอมอันนี้ปั้นเนี่ย คนละซอย กลุ่มมันได้ยังค่อยไปมัน
กูมันน้อยอยู่ไส ได้
จากหน้าวัดมาฮอดมันมีกลุ่ม
บอกเขาไปเอาตะผุดมาเลย ให้มันแล้ว
ครับ รับกันมาเลย
ครับ
เริ่มวัดไปแล้ว
สามเครื่องนะคือรถผม ผมจะไปส่ง
หน้าวัด หน้าวัด
เนาะ สามเครื่องคือรถผม ผมไปส่งตะผุด
หน้าวัด
น้ำก็ไปน้ำอยู่
น้ำก็ไปไว้กินเฮาเนี่ยครับ แต่ว่าอ้ายมีน้ำ อ้ายไปซื้อน้ำแข็ง 5 บาท น้ำแข็งนี่มีปะ
แข็งมีแล้ว
เอามาเนี่ย เอามาแช่น้ำมาไว้กิน ให้เพิ่นกินครับ ขนมกินนะครับ ผู้ใดอยากก็กินนำกันนี่แหละ
แล้วหอดเชียงไว้เก่งพุ่น
กินนะครับ ผู้ใดอยาก น้ำในเฮาก็กินนำกันครับ ผู้ที่ไปมีเบอร์โทรผมบ่ คันหาน้ำมันเบิด
นั่น มีบ่ล่ะ
เขามาเอาก็ได้เนาะ เขามาเอารถเนาะ เขามาหาหมู่ในบ้านน่ะนะ
มาตลาดได้
แมทพวยมีแมทไหมครับมีแมทคนไหม อะไร แมทผมมีอยู่ วันจะมาแจก
ผู้ใดอันเดินรู้มาสิไปเนี่ยลูกคน จังเปลี่ยนบอก
เติมมันมอไซค์ ตามซาเล้ง เขาไปเริ่มจากไสก็เริ่มครับ
ให้ออกทง
กรณีที่ไหนผม
จอดจอด จอดเห็นนี่
ใช่ครับ
รถอะไรเนี่ย
เอาน้อง
บ่เปิดให้ เปิดได้ได้ เดี๋ยวผมเติมมันให้ เดี๋ยวผมเติมมันให้ ถ้าออกข้างนอกแล้วเติมมันให้
กระติกน้ำบ่ออก
ไปไป นั่นละเครื่องมือน้ำเป็นยังไงเบิดจึงมือยืนครับมันยังไง
มันสิตกแตกอยู่กระติกน้ำ
พันจับที่น้ำนะตกเจ้าน้ำร้อน
เออ
น้องก็อยู่ในบ้านเขาคงไงก็ได้
เออ
เดี๋ยวเกิดปัญหามันยาก ติดต่อยาก
ได้ไปนำกันเลยนะ ไปนำ
เดี๋ยวเกิดปัญหาติดต่อยากนะ อยู่ในรถ
นายเดี๋ยวยาวะ นายเดี๋ยวยาไป
ติดไงบอกกันเลยติดแล้ว
เจ็ดบอกน้องเดี๋ยวยาไป
ยังได้เข้าเลย
นายเดี๋ยวยาสามขวด ยามาสามขวด ไปไปเจ้าหน่อยไปเอา ไปพาแล้วไปเอาเจ้าไปส่งกันไปนะครับขึ้นรถกัน เขาไปเรือวัดตาผมคนละครับ โอ้ยไปมาหมดเลย
เออ
เฮ้ย
อยู่ตรงนี้
ไปแหลมไปเลิศ
จะติดเข้าไปป้าหญ้าครับลูกไก่เลย
เป็นหยังครับ
ย่าง
โอ้ไก่คือขี่นะครับ
อ๋อไก่ไข่
ไก่คือขี่ว่าซั่น
ขี่เบิดหลาไก่ไข่
โอ้ ครับไก่คือขี่
เจะไปถ่ายอยู่หั่นล่ะ
ขี่แค่วันนั้นแสนครับเดี๋ยวก็เสียเงิน
บ่ได้ไปตีดู
เอาต้มบ่
ไข่ไก่ไข่ครับอยู่ในบ้านก็บ่ต้องกินเด้อ
ไก่คือขี่ว่าซั่น
แล้วก็เสียคือบ่เขาห้องไว้
เขาสิไปช่วยให้
มีพ้นแล้วมีเงื่อนหลังพ้นแล้ว
พอไปสายขาง
ผู้นึงเขาให้บ้านหลังนี้เขาจ่อยเขาอยู่
ผู้นึงไปยัง
เอาไก่
เอาไก่มีผู้นึง
บ่นี่
ไปดำนานะ
เออ
แต่ว่าเขาก็
นี่เขาเจ้ายิ่งบัดนี้มันไปนอนอยู่
อันนี้ผู้ได้เปลี่ยนครับ เอียงครับเนี่ยสวัสดีครับ
ร่วมกันนั่นไม่แน่ไปฉีดเด้อหลังบ้านเขาเป็นด้วยจันเด้อ
เดี๋ยวนี้จะไปซอยหน่อยสักคนพอบาดจะสิ
เออ
ฮอดไปห้าคนยังไงอ้อมมาสิ
ทุกคนเดี๋ยวเจ็ดสลัด
เขียวนี่เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าผู้ได้เปลี่ยนเจ้า
นี่ละนี่ละ
เอาไหมเปลี่ยนกันไหมครับเปลี่ยนเล่ากันไปเรามาแล้วบักลาใส่ตัว
ใกล้ให้เราวัน
เอาไปที่รถเลยครับมารถกันเลยใส่ปลาบ่
ไก่วัด
บ่แล้วไก่วัดจีน่ะ
สมบัติไก่
กินเครื่องก่อนล่ะกินเครื่องก่อนกินเครื่องก่อน
เป็นไงล่ะ
โยกมันหลายๆก็ได้
ย่านบ่ทันเพิ่นย่านรอเพิ่นมาเฝ้ากัน <laughs>
โอ้ยุ่งหลายครับ